สวัสดียามแลงพี่น้อง โอ้ยพ้อกันยามแลงแล้วมื้อเนี่ยมาเทศงาน เห็นยายทอนเรา กำลังเจียวเฟี้ยงเลยสิไปซอยแล้วก่อน เอาไปซอยยายทอนหน่อยครับเด้อ ซอยกันเอาเฟี้ยงไปคลุมดินที่บ้านครับ โอ้ยมึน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  เอาไปสอบไปเถอะเอาใส่สอบเอาใส่รถบ่ใส่สอบบ่
เอาใส่สอบมันจังค่อย เอาง่าย
โอ้มันจะเอาไงเนาะโอเคโอเคได้สอบแล้ว
เดี๋ยวลงง่าย สามสอบแล้ว
ได้สามสอบแล้ว
เอามื้อนี้เอาสี่สอบพอ
เออสี่สอบพ่อบ่ โอ้ตะเวนกำลังแดงพุ่นน่ะ โอ้ย คือเป็นสันตะเวนคือเป็นตะยันเนี่ย เอาเฟี้ยงก่อนพี่น้องสอบสุดท้ายแล้วบ่เนี่ย
สอบได้แล้วแล้วแล้ว
ยับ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  โอ้ยว่าเป็นซอยกันดอกแน่นี่ ผู้หนึ่งไทยกล่องอย่างเดียววะ <laughs> เอาจับให้ก็ยังดีเอา
ได้ให้พี่น้องดู
ซอยกันเนาะครับเนาะเฮ็ดหยังก็ซอยกันโอ้ยคักหลาย
แดดแห้ง
ฝนบ่ตกเนาะ
ฝนบ่ตกอาศัยเอาเพียง
เอาข้าวคือว่าฝนสิตกคือบ่ตกใช่ปะ
อาศัยเอาเพียงพอเอาเพียงไป
พ่อไปนะ พ่อหรือเปล่าเอ้าคือว่าท่านเตรียมสอบ ไปไปสั่นไปพ่อกับพ่อโอ้ยทำบ่ได้เฮ็ดซอยแล้ววะ เอาขับรถให้ก็ยังดีวะ อันนี้ดิ โอ้
โทษโทษ
โอ้
ย่างมา
โอ้
บ่เบิ่งเนาะ
ขาดถึกขา โอ้ย ครับสอบให้ โอ้ยเจ็บตุ่มมอง
ถือย่างแห้งเลยบ่
ไว้โปกเลยเหรอ โอ้
ไป อืมทำนี่แหละ
อืมได้ขาดไป
มีดมันเป็นสองเลย
เอาไปยัง
เอามาซื้อนะ อาเจียมีแนวฟัน
เอามีดมา กันผู้บ่าวยันผู้บ่าวบ่กีบบ่ ถ้าจะเห็นผู้บ่าวผู้บ่าวบ่กีบ
ไล่ฟันเลยแหละบ่
<laughs> เอา พอแล้วบัดนี้พี่น้องเพียง กลับบ้านก็ได้บัดนี้พี่น้องเด้อ เอาสี่สอบหนึ่งสองสามสี่ โอเคไป กลับบ้านพี่น้องโอ้ยขับรถให้ยายทอนก่อนได้ขับรถก็ยังดีครับบ่ได้ซอยเพียงไร อ่ะแค่นี้ก็เด้อพี่น้องเด้อกลับบ้านก็เด้อบัดนี้เด้อ จะได้ก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้าน อืมห่วย อ่ะ ว่าเพิ่นจะเอาเฟี้ยงไปคุ้มหยังโอ้ยเนาะเว้าก็บ่ขอก แขนคอจะลอยอยู่ เฒ่าแล้วเป็นสิละอ่ะแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้า แล้วก็สวัสดีนะครับเนาะสวัสดีก็ละโอ้ยไปแล้ว ก็บ่เป็นแล้ว สวัสดีครับ